ทำสมาธิเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทำสมาธิเจริญสติ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มากกว่าการบริจาคทานใดๆเลยนะ เป็นเพราะอะไร หลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านเคยพูดอยู่เสมอว่า อุปัชฌาย์ข้าหลวงปู่กลั่นสอนว่า ภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีด ชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่า ตักบาตรจนขันลงหินทะลุ หมั่นทำเข้าไว้ หมั่นทำเข้าไว้ ต่อไป จะได้เป็นที่พึ่งภายหน้า ท่านทั้งหลายลองคิดดูสิ ต้องตักบาตรกี่เดือนกี่ปี ต้องเกิดมาตักบาตรอีกกี่ชาติ บาตรถึงจะทะลุ การนั่งสมาธิภาวนา จนจิตรวมลงเป็นสมาธิ ได้บุญมากก็เพราะว่า ขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยนะ เราไม่ได้ก่อความเบียดเบียนใครใดๆเลย ทั้งทางกายวาจาและใจ คิดไม่ดีกับใครก็ไม่คิด คำว่าใครเสียเสียให้หายก็ไม่ได้ทำ ทำร้ายใครก็ไม่ได้ทำ มีสติอยู่กับปัจจุบัน มีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยละ ทั้งกายวาจาใจ ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านว่า เป็นมหาทาน อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ไม่คิดถึง อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็ไม่ผวาพะวง ใจไม่เศร้าหมองเบิกบานใจ อิ่มอกอิ่มใจ ยิ่งพัฒนาสติ จนมีสติที่ตั้งมั่น จนเกิดปัญญา เข้าถึงวิปัสสนาญาณ มองเห็นโลกตามความเป็นจริง ด้วยปัญญารู้ตื่นเบิกบาน ทีนี้ล่ะ บุญอานิสงส์ยิ่งมากเป็นทวีคูณ บางคนไปวัดนะ ทำบุญทำทานปฏิบัติธรรม แต่ไปพูดคุยนินทากัน พระให้รับศีลก็รับศีล จิตก็คิดอยากว่าคนอื่น อยากว่าคนนี้ คนนั้น มันขวางหูขวางตาข้าซะจริงๆ คิดมากเข้ามากเข้าไม่มีสติ ขาดสติไหลไปตามความคิด ไปจับกลุ่มนินทากัน มีปัญหาแล้วล่ะ จิตใจเศร้าหมองขุ่นเคืองใจ โบราณว่ามือถือสากปากถือศีล นี่บาปกรรมแล้วนะจ๊ะท่านทั้งหลาย เห็นไหม อันไหนจะได้บุญมากกว่ากัน ศีลจะบริสุทธิ์ได้ ต้องประกอบด้วยสามอย่าง ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทางกาย ทางวาจา ทางใจ ถ้าหากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนั้น ศีลยังไม่บริสุทธิ์ ความเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าทำดีต้องได้ดี ทำบุญต้องได้บุญ ที่ถูกคือทำดีไม่ได้อะไร ได้แค่ละกิเลส ทำบุญได้แค่สบายใจ เข้าใจผิดว่าดีกับใคร คนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือ เรามีหน้าที่ทำดี ใครจะดีกับเราไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา เข้าใจผิดว่าให้อะไรใคร ต้องได้กลับคืน ที่ถูกคือการให้ คือยินดีเสียสละ ให้แล้วคาดหวังไม่ใช่การให้ อ้างบุญคุณไม่ได้ เข้าใจผิดว่าแก่แล้วทำอะไรก็ได้ ที่ถูกคือแก่แล้วต้องยิ่งสำนึก ทำชั่วไม่ได้ เวลาเหลือน้อย เข้าใจผิดว่าต้องทำเพื่อความมั่นคงของชีวิตในภายหน้า ที่ถูกคือความมั่นคงไม่มีในโลก ตายได้ทุกเมื่อ เข้าใจผิดว่าความต้องการของตัวเองสำคัญที่สุด เราสำคัญที่สุด ที่ถูกคือ ไม่มีความต้องการนั่นแหละสำคัญที่สุด ไม่มีเราต่างหากสำคัญที่สุด เข้าใจผิดว่าเข้าวัดใจสงบ ที่ถูกคือวัดอยู่ในใจ ใจสงบ เข้าใจผิดว่าความสบายเลือกได้ ที่ถูกคือเกิดมาก็ทุกข์แล้ว มันเลือกไม่ได้ ไม่มีใครสบายตลอดชาติ เข้าใจผิดว่าสิ่งของคนของเรา ตัวตนของเรา เราต้องยึดไว้ รักษาไว้ ที่ถูกคือไม่มีอะไรหรือใคร ให้ต้องยึดต้องรักษา ทุกอย่างไม่ใช่ของเรา และที่สุดก็ไม่มี คำสอน ท่านพุทธทาสภิกขุ ไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเอง ให้คนอื่นฟัง ดังนั้น เราจึงไม่ควรฟังความข้างเดียว หลักในการนั่งสมาธิ ให้ขาขวาทับขาซ้าย มือขวากำพระวางบนมือซ้าย ให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองจรดกัน วางบนตักพอสบายสบาย ปรับกายให้ตรง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน สูดลมหายใจยาวๆลึกๆสักสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งให้ภาวนาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ครั้งที่สองภาวนาว่า ธัมมังสรณังคัจฉามิ และครั้งที่สามภาวนาว่า สังฆังสรณังคัจฉามิ จากนั้นจึงผ่อนลมหายใจให้เป็นไปตามธรรมชาติ ยังไม่ต้องนึกคิดสิ่งใด ทำใจให้ว่างๆ วางอารมณ์ทั้งที่เป็นอดีตและอนาคต เมื่อลมหายใจเริ่มละเอียด และจิตใจเริ่มโปร่งเบาขึ้นบ้างแล้ว จึงค่อยเริ่มบริกรรมภาวนา โดยกำหนดจิตไว้ที่หน้าผาก เอาสติมาแตะรู้เบาๆ แล้วตั้งใจภาวนาคาถาไตรสรณคมดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เมื่อบริกรรมภาวนาจบแล้ว ก็ให้วกกลับมาเริ่มต้นใหม่เช่นนี้เรื่อยไป มีสิ่งที่ควรทราบเพิ่มเติม ขณะที่บริกรรมภาวนาอยู่นั้น ให้มีสติระลึกอยู่ กับคำภาวนา โดยไม่ต้องสนใจกับลมหายใจ คงปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกเป็นไปตามธรรมชาติ ปราศจากการควบคุมบังคับ ภาวนาด้วยใจที่สบายสบาย และให้ยินดีกับองค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่เกิดขึ้นที่จิต และเมื่อจิตมีความสว่างสงบ ก็น้อมแผ่เมตตาออกไป โดยว่าตาม พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานะ ปัจจโยโหตุ แล้วตั้งใจภาวนาต่อไป เมื่อจิตถอนขึ้นจากความสงบ ให้ยกเอากาย หรือเรื่องหนึ่งเรื่องใด ขึ้นพิจารณาโดยน้อมไปสู่พระไตรลักษณ์ คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความทนได้ยาก และอนันตา ความไม่ใช่ตัวตนอันเที่ยงแท้ เมื่อรู้สึกว่าจิตเริ่มซัดส่าย หรือขาดไป กำลังในการพิจารณา ก็ให้วกกลับมาภาวนาคาถาไตรสรณคมอีกครั้ง เพื่อดึงจิตให้เข้าสู่ความสงบอีกครั้งค่ะ ทำสลับกันเช่นนี้เรื่อยไป จนกว่าจะเลิก ก่อนจะเลิกให้อาราธนาพระเข้าตัวโดยว่า ว่าตามค่ะ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังขา พลัปปัตตา ปัจเจกานัง จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามะสัพพโส พุทธัง อธิธามิธัมมัง อธิธามิสังฆัง อธิธามิ แล้วจึงแผ่เมตตาอีกครั้ง โดยว่าเช่นเดียวกับที่กล่าวแล้วในตอนต้น อันหนึ่งการภาวนานั้น ท่านให้ทำให้ได้ทุกอิริยาบถ ได้แก่การยืนเดินนั่งนอน การปฏิบัติจึงจะก้าวหน้า และชื่อว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ดังที่หลวงพ่อดูกล่าวไว้ หมั่นเข้าไว้ ให้หมั่นดูจิต รักษาจิต ของดีอยู่ที่ตัวเรา ของไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรา สาธุ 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 อนุโมทามิ